สิพาอัน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สิพาเบิ่งอันนี้เด้อจ้ะเด้อ ใบกระเทียมป่าเพิ่นเป็นดอกแล้วเด้อจ้ะเด้อป่านี่เด้อเนี่ยจ้ะ เนี่ยพี่น้องจ๋า แบบซี่เด้อจ้ะเด้อ กินเพิ่นสิคือกระเทียมจ้ะนี่เพิ่นก็ออกดอกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มีหันคนมาเก็บไปแน่ล่ะจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เนี่ยเป็นแบบซี่ละจ้ะเพิ่นจะอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องนะ หม้องนี้ก็มีคนมาเก็บแหละพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เนี่ยจ้ะ มีคนมาเก็บไปกิน เดี๋ยว Pad Thai จะให้เบิ่งช้าๆนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็มาเก็บเอาไปเนาะจ้ะเนาะเนี่ยเดี๋ยวดอกเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ดอกมี เพิ่นก็เก็บเอาแต่ยอดยอดมันเนาะพี่น้องเนาะพู้นข้างในนี่ก็แม่นหมดเด้อจ้ะเด้อ แม่นเลาหมดจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ล่ะ เปียเหล่าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นก็ใช้ภาษาอัน ภาษาสวิตคือกันจ้ะแต่ภาษาสวิต Pad Thai บ่รู้เนาะจ้ะเนาะเนี่ยจ้ะเพิ่นก็ออกดอกออกหยังจ้ะน่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๊ะนี่ล่ะ ฝรั่งเพิ่นก็จะมีคู่เหมือนหรืออิหยังบ่จักเด้อจ้ะเด้อใบเพิ่นจะเรียวๆกว่าเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ใบน้อยๆเนาะใบสอยๆเนาะจ้ะเนาะ นั่น รถไฟเพิ่นมานะพี่น้องเนาะ Pad Thai ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนี่ยจ้ะ ดอกเพิ่นจะเป็นตุ่มๆจั่งซี้จ้ะ เพิ่นว่าเอาไปผัดใส่นั่นใส่นี่ก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะแต่ Pad Thai นั่งอยู่นี่ก็ หลายละจ้ะ Pad Thai บ่ค่อยมักปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ากินเพิ่นแรงเนาะจ้ะเนาะ สามีเพิ่นก็กินอยู่จ้ะ เด้อแต่หากกันเอาไปเฮ็ดแค่นิดนึงจ้ะบ่หลาย เอาไปตำตำเอาไปสับๆแล้วก็ไปบดบดใส่ครกจ้ะแล้วก็เป็นเฮ็ดซอสสปาเกตตีเนาะจ้ะเนาะเนี่ยออกดอกแล้วเด้อจ้ะเด้อป่าทางพี่เพิ่นจะอันออกดอกเร็วแน่ เพราะว่าต้นไม้เทิงๆเพิ่นบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ป่ามีแต่ดงเพิ่นนะจ้ะ แต่อยู่ทางพี่จะอยู่ ทางเมืองวินดิชเนาะจ้ะเนาะ แต่ Pad Thai ก็บ่ค่อยปานใดดอกจ้ะแต่ก็รู้อยู่ แต่พันคันเอามาบ่ได้ใส่ถุงมือจั่งซี้เนี่ยก็มีฮอยเพิ่นเข้าไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อพู้นไปเก็บอยู่ทางในจ้ะก็มีแต่เพิ่นบ่เอาหลายดอก มันหลายโพดพี่น้องเก็บจั่งใดก็บ่หมดดอกจ้ะ เนี่ยก็มีฮอยเพิ่นเก็บอยู่จ้ะนั่น บ่ค่อยปานใดดอกพี่น้อง เมิดป่านี่พี่น้องจ้ะ <laughs> มาเอาไปโหลด เดี๋ยวจักหน่อยดอกเพิ่นก็จะบานจ้ะ ตอนนี้ดอกเพิ่นกำลังตูมอยู่นะจ๊ะเนาะ เนี่ย เห็นบ่นะ ดอกกำลังตูม แต่ใบเพิ่นก็จะเริ่มแก่แล้วจ้ะ เพิ่นก็จะเก็บแต่ใบเด็ดเอาแต่ใบทางในเนาะจ้ะเนาะ อันสามีเพิ่นเช็คเนาะจ้ะเนาะ คันเพิ่นใบแก่นี่เพิ่นสิออกขมจักหน่อยจ้ะ ฝรั่งเพิ่นบ่มักของขมเด้อจ้ะเด้อ มักของหวาน ฝรั่งบ้าน Pad Thai เนาะ <laughs> เพิ่นมักของหวาน แฮ่งแต่อันเบิ่งอันใบบัวชัวเด้อพี่น้อง ที่เพิ่นอันสอนวิธีเฮ็ดเค้ก อ่านไปนำกลืนน้ำลายไปนำแต่บ่เฮ็ดดอกจ้ะเฮ็ดบ่เป็น แต่กับข้าวอันแต่ซองอัน อันเส้นอันของฝรั่งก็ได้อันนั้นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็ยังได้อ่านเนาะว่าน้ำเท่าใดปิดจักสุกบ่สุกก็บ่สนจ้ะเอาตามเวลาที่เขาบอกนะ <laughs> บ่ได้งึดจ้ะ ก็เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะเว้าสู่กันฟังนั่นล่ะสไตล์ฝรั่งจ้ะ <laughs> อ่าเพิ่นก็เป็นดอกเต็มอยู่จ้ะนั่นมีแต่ดอกเหล้าล่ะจ้ะนั่นตุมุติมิอยู่จ้ะ แต่เพิ่นก็กินแค่ส่ำนั้นพี่น้อง ใส่แค่ใบสองใบ จั่งเพิ่นเฮ็ดอัน อันนูเดิลของฝรั่งจั่งซี้ เพิ่นก็ทิ้งลงไปแค่ใบเดียวพี่น้อง เพิ่นก็หั่นหั่นหั่นลงไปจ้ะ มันบ่ได้กินหลายดอกพี่น้อง จักสิให้ว่าจั่งใด ให้กินแค่ส่ำนั้น Pad Thai ก็บ่ได้เป็นคนกินนำจั่งซี้นะนี่นะนี่จ้ะเป็นดอกตุ้มๆนะ มาเด็ดเอาจ้ะนั่น เข้าไปในป่าลึกๆก็แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อแต่ Pad Thai นี่สิมักใส่รองเท้าบูทกับใส่ถุงมือ สิบ่เด็ดเอาโดยเด็ดขาดถ้าบ่มีถุงมือจ้ะไปใส่หาเห็ดคือกัน เสียวๆเด้อพี่น้องเด้อ Pad Thai บ่ค่อยมักตัวอันนั้นเด้อพี่พี่น้องเพิ่นบ่มีกระดองนำ อันอิหยังเนาะ อืม เนี่ยจ้ะ <laughs> ดงเพิ่นหมดล่ะพี่น้องจ๋า ทั้งดอกตอนนี้จ้ะใบอันใบอันทางในเพิ่นก็ยังกินได้อยู่เด้อจ้ะเด้อบางนั้นเพิ่นเป็นบักเห็บเนาะพี่น้องเนาะบักเห็บหล่นบักเห็บตก <laughs> บักเห็บหล่นเว้าผิดเว้าถูก Pad Thai ก็ได้นี่ก็จะเป็นทางเสือภูเขาแหน่จักหน่อยจ้ะ Pad Thai บ่ไปดอกมันสกปรก รองเท้ามันสิเลอะเทอะ รถไฟเพิ่นก็แล่นดีดีเด้อพี่น้องเด้อเป็นเรื่องปกติคันเพิ่นบ่แล่นคนก็สิตกรถไฟคือจั่งว่าล่ะเนาะจ้ะเนาะพู้นจ้ะแม่นหมดจ้ะ เข้าไปลึกๆไปเก็บเอาใส่รองเท้าบูทมาเก็บ แต่ Pad Thai บ่มาฮอดพี่หรอกแต่อยู่ข้างบ้าน Pad Thai ก็มีหลายอยู่จ้ะ ก็บ่ปานใดคันสิกิน แต่ Pad Thai ก็เก็บไปเทื่อเดียว แค่นั้นจ้ะ Pad Thai จะเป็นคนที่แบบว่า มักซื้อผักกิน <laughs> เพราะว่า Pad Thai อันใดที่เคยกินก็สิกินจั่งซี้นะ <laughs> อันใดบ่เคยกินลองแล้วบ่มักก็คือบ่เอาอีกจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า อย่าสิว่า Pad Thai บ่กินเด้อ Pad Thai กิน Pad Thai ลองจ้ะ กินบ่แซ่บจ้ะพู้นดงเพิ่น หม้องนี้จะออกนอกอั่นหมู่บ้านแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าข้างข้างเพิ่นก็จะเป็นสวนเนาะจ้ะเนาะเป็นสวนเพิ่นให้เช่านะจ้า แม่นเลาหมดจ้ะออกดอกตุมุติมิจ้ะ อยากได้ก็มาเก็บเอาเลยจ้ะ อยู่ทางอันรถไฟอันของอันวินดิชเนาะจ้ะเนาะ ของเมืองวินดิช นี่จ้ะ เบิ่งกอหนึ่งเพิ่นก็ออกดอกหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยเพิ่นกินดอกจั่งซี้พี่น้องจ๋าเนี่ย ดอกบ่อึดบ่อยากตุมุติมิ แต่เพิ่นดอกบ่ทันได้บานเด้อจ้ะเด้อดอกบานแล้วเพิ่นก็จะแก่จ้ะลำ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 ดอกเพิ่นจะแก่จะกินบ่แซ่บบ่นัวเนาะจ้ะเนาะ วางซั้นอืม เนี่ยจ้ะ แม่นละเมิดจ้ะ มื้อนี้พาย่างอันส้มดงอัน ดงใบกระเทียมป่าจ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋าเพิ่นก็มีห้อยอันห้อยย่างไปเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิใส่รองเท้าบงรองเท้าบูทย่างบูเข้าไปพุ่นไปเอาลึกๆพุ่นจ้ะพี่น้องจ๋าเวลานั้นเพิ่นก็ล่าวออกมาเพิ่นก็มาเลือกทิ้งอยู่ข้างถนนจ้ะเพิ่นจะบ่ค่อยเก็บอยู่ตรงข้างถนนเด้อจ้ะเด้อที่ Pad Thai ให้ชมอยู่นี่เป็นข้างถนน แต่มันบ่ได้เป็นถนนคนคนอันนั้นเด้พี่น้องคนแล่นรถเด้อจ้ะเด้อเป็นถนนอ่าถนนปั่นจักรยานแล้วก็เป็นถนนที่คนย่างออกกำลังกายจ้ะอยู่นี่นี่จั่งซี้พี่น้องมีแต่เลาหมด เนี่ยจ้ะ เขาจะบ่ให้เด้อจ้ะเด้อเขาจะบ่ให้อ่ารถรถมาเนาะจ้ะเนาะ รถยนต์คันเป็นรถรถที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ในนี้ก็ได้อยู่จ้ะเพิ่นก็หยวนอยู่จ้ะบ่แม่นว่าบ่ให้เนาะ แต่คันคนธรรมดาปกติก็เข้ามาบ่ได้ละจ้ะ หลายพี่น้องจ๋านี่ เต็มอะหยะอะหยะมีแต่เลาจ้ะ อะ ตอนนี้ก็เริ่มบ่ค่อยมีปานใดพู้นอีกทางหน้ากลุ่มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ทางหน้ากลุ่มหนึ่งนี่ก็แม่นมีจ้ะพู้นน่ะผู้บ่ต้องไปเก็บใกล้ๆพู้นน่ะพี่น้องทางพู้นน่ะจ้ะโอ้นอยู่ทางพู้นไปเก็บเอาโลด ย่างเข้าไปจักหน่อยหนึ่งเก็บเข้าไปเพราะว่า อยู่ข้างติดถนนจั่งซี้ มันก็สิมีหมาย่างแหน่แต่ก็บ่ค่อยมีดอกจ้ะเพราะว่ามันอยู่ไกลหมู่บ้านเนาะเขาก็บ่ค่อยมาปานนี้นะ นี่จ้ะนี่ เอา อันแบเหล่าเนาะจ้ะเนาะ ใบกระเทียมป่าภาษาบ้านเฮาเพิ่นว่าจั่งซั้นเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า